สวัสดีวันมาฆบูชา แล้วก็สวัสดีวันวาเลนไทน์ด้วย แล้ววันนี้ก็ดูมีอะไรเก๋ๆเนาะตรงกันพอดี แต่ว่าเอ่อลูกๆม หก หลายคนคงจะไม่มีโอกาสได้ไปฉลองวันวาเลนไทน์หรือไปอะไรที่ไหน เพราะต้องเตรียมอ่านหนังสือสอบโอเน็ตพรุ่งนี้นะลูกนะ ทีนี้เอ่อครูก็จะมาเฉลยส่วนที่เหลือจากเมื่อคืนนะลูกนะอ่ะเป็น Lexies in Context หรือเป็น vocabulary นั่นแหละเออเออเรามาเริ่มเริ่มทำข้อที่ สิบหก กันเลยดีกว่า ข้อที่ สิบหก นะลูกนะ prevalent นะกับ eliminate นะ eliminate เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันแปลว่ากำจัดเนอะใช่ฮะมันก็น่าจะอ่านโจทย์กันก่อน If a disease is more prevalent ถ้าหากว่าโรค โรคเนี้ยมันยังคง prevalent อยู่ it will take more economic resources มันจะต้องใช้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจอีกเยอะ ในการจะ eliminate กำจัดมันกำจัดอะไรกำจัดไอ้โรคนี้ ถ้าหากว่าโรคนี้มันยัง prevalent อยู่ and success is uncertain แล้วก็ยังไม่แน่ใจเลยว่า จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า prevalence เนี่ยจำได้ไหมแปลว่าอะไร ถ้าหากว่าเราตอบว่า rare ข้อ A มันจะน่าจะได้ไหมไม่น่าได้เพราะว่า rare แปลว่าหายากถูกปะนี่ก็บอกว่ามัน prevalent แล้วมันต้องใช้ทรัพยากรอยู่เอ่อทางเศรษฐกิจอีกเยอะ ฟังดูมันขัดขัดกันว่าไหมเออนะ widespread แปลว่า แพร่หลาย ข้อสี่ common แปลว่าอะไร แพร่หลายหรือแปลว่าเกร่อก็ได้หรือมีทั่วไปเนอะข้อ D dog wind แปลว่าอะไร เป็นคำนามแปลว่าลม แต่ถ้าเป็นคำคุณศัพท์ wind จะแปลว่าอะไรจำได้ไหม อยู่ในหนังสือเรียนนะลูกนะ wind จะแปลว่าอะไรจ๊ะ W I N D นะ wind แปลว่าอะไร wind ถ้าเป็นคำคุณศัพท์จะแปลว่า ไม่มีลม ใช่ป่ะ เออ แต่ถ้ามีลมแรงลมมากก็คือ windy เนาะโอเค เพราะนั้นข้อนี้น่าจะเป็นข้อข้อ C มากกว่า prevalent เพราะว่าอะไร เพราะ get rid of มันช่วยเรา ใช่ไหม ข้ออื่นอย่าง get into นี่แปลว่าอะไร ถือวิสาสะเข้าไป ข้อ B get carried away ก็คือ อินไปกับสิ่งต่างๆ มีอารมณ์ร่วมไปกับสิ่งนั้น get well ก็คือดีขึ้น ต่อไปข้อ สิบเจ็ด disasters มันก็แปลว่าหายนะ เพราะนั้นมันน่าจะตรงกับข้ออะไร ข้อ D dog ลูก catastrophe ใช่ไหมเออ catastrophe แปลว่าหายนะ แต่ถ้าข้อ A event มันจะแปลว่า เหตุการณ์ฮะข้อ B explosion ระเบิด ข้อ C phenomenon ปรากฏการณ์ เพราะนั้นข้อ สิบเจ็ด เนี่ย catastrophe เนี่ยเหมาะสุดแล้ว ต่อไปข้อ สิบแปด precious จำได้ไหมแปลว่าอะไร เก่งมากลูก valuable ใช่ไหม valuable เนาะโอเคต่อไปลูก ข้อ สิบเก้า The present government inherited inherit แปลว่า รับเอามา รับมรดกมา นอกจากแปลว่า รับมรดกมา ยังแปลว่าได้รับใช่ป่ะ เพราะนั้นข้อนี้น่าจะตอบ obtain ไม่ได้ obtain ได้รับแบบมีคนส่งให้เลยเออต้องเป็น succeed ลูก succeed ตรงนี้จะแปลว่า สืบทอดต่อมา รับเอามา นะลูกนะ รับเอามา โอเคนะจ๊ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบ insight ก็แปลว่า perception เก่งมากลูก perception ต่อไปเนอะยี่สิบเอ็ด mistake แปลว่า failure failure นะ แปลว่าข้อผิดพลาดหรือแปลว่า เอ่อ ความล้มเหลว ฮะ แปลว่าความล้มเหลว ต่อไปลูกนะ blunder blunder แปลว่า เอ่อ การเผยไต่อะคือข้อผิดพลาดที่เกิดจากความสะเพร่าอะ เออ นะ ข้อ C แอบมันมันไม่เหมือนกับ failure ที่แปลว่า มันผิดเพราะมันผิดแล้วล้มเหลวอะข้อ C error เป็นข้อผิดพลาดเหมือนกัน lapse แปลว่า lapse แปลว่าอะไรลูก การการล้มพับเป็นไม่เป็นท่า ต่อไปข้อ ยี่สิบสอง ลูก opposition แปลว่า การประท้วงต่อต้าน resign คือลาออก เพราะนั้นข้อ สิบ ยี่สิบสอง มันน่าจะเป็นข้อ D dog ลูก resistant เนอะต่อไปข้อ ยี่สิบสาม overprice ง่ายมากเลยคือแพงใช่ไหมคำนี้เด็กๆต้องจำให้ขึ้นใจฮะจำให้ขึ้นใจ จะได้ทำข้อสอบได้นะลูกนะ เผื่อมันออกข้อสอบอะเนาะต่อไปลูกเอาหมดแล้ว โอเคเรามาดูเอ่อ incomplete sentence ไปเลยก็ได้ In the United States ในอเมริกาเนี่ย ถ้าหากว่าสิ่งประดิษฐ์เนี่ย มันทำไม publicly สู่สาธารณะแล้วมากกว่าหนึ่งปี ก่อนที่ patent แปลว่าอะไร patent แปลว่าอะไร patent แปลว่า Patent แปลว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิทธิบัตรอ่ะนะก่อนที่สิทธิบัตรเนี่ย ก่อนสมัครก่อนสมัครสิทธิบัตรนะก่อนก่อนที่การสมัครสิทธิบัตรเนี่ยจะถูกไฟล์ถูกเก็บไป คือถูกถูกยื่นสิทธิบัตรไป ยื่นสมัครสิทธิบัตรไป You typically cannot file a patent application ก็หมายความว่าจะเป็นโมฆะขึ้นมาทันที คือเผยแพร่ไปเกินกว่าหนึ่งปี แล้วยังไม่ยอมสมัคร สมัครสิทธิบัตรจดทะเบียนสิทธิบัตรเนี่ย ก็จะถือเป็นโมฆะจะถือว่าไม่ใช่ทรัพย์สินทางปัญญาของเรา เพราะนั้นถูกเปิดเผย อ่ามัน disclose ลูก ต่อไปข้อ ยี่สิบห้า เอ บี เอส เนี่ย is a part of your is part of your braking system เอ่อระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเบรกของเรา and และมันทำไมจุดๆ anti lock brakes มันย่อมาจากก็ต้องเป็น stands for ต่อไปข้อ ยี่สิบหก Some hospitals also have private อะไร available for patients in need. To be in need ตรงนี้จะแปลว่าลำบากอยู่ ได้รับความลำบาก เพราะนั้นคนที่ได้รับความลำบากโรงพยาบาลก็เลยทำไม private fund private fund คืออะไร กองทุน ต่อไปข้อ ยี่สิบเจ็ด left tail, tail brake light ไฟท้าย ไฟเบรก ท้ายข้างซ้ายของเรา ใช่ป่ะ มันทำไมหมดเลย when you step on the brake เวลาที่เราแตะไปที่เบรก ไฟมันกลับทำไมไป goes off ดับใช่ป่ะ ต่อไปข้อ ยี่สิบแปด เด็กๆหลายคนจะจำได้ The stained glass window below is a replacement for one that was to the Notre Dame Cathedral. มันเอามา replacement น่ะ มันเอามาแทนอันเก่าที่ถูก ถูก broken in ถูกทำแตก ถูกขโมยนะ นะ ส่วนนี้เป็นส่วนคำศัพท์เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน